สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆไลค์ทุกๆ subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่พวกคุณได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆกันค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน้าใหม่ทุกคนที่เพิ่งคลิกมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ และตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับโปรเจกต์รู้จริงหรือไม่ รู้ใจตัวเอง ค่ะ กับโปรเจกต์รู้จริงหรือไม่ รู้ใจตัวเอง เป็นโปรเจกต์ที่จะช่วยทำให้พวกคุณกลับมารู้จักแล้วก็รู้ใจตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้รักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อุ๋มก็มาคุยกับพวกคุณในหัวข้อสั้นๆที่ว่าพวกคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากความกลัวได้อย่างไร ซึ่งความกลัวนะคะ เป็นสิ่งที่ติดตัวมนุษย์เรามาตั้งแต่เกิด มันเหมือนกับอารมณ์ความรู้สึก ความสุข ความทุกข์ รัก โลภ โกรธ หลงนะคะ ซึ่งแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความกลัวนะคะ ที่อาจจะมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันไปบ้าง ซึ่งการกลับมาเผชิญหน้ากับความกลัวหรือการเอาชนะความกลัวเนี่ย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันง่ายๆ หรือพวกเราอยากจะทำกันสักเท่าไหร่จริงไหมคะ บางทีมันอาจจะต้องเหมือนมีไฟบังคับที่ว่าจะต้องทำให้พวกเราเนี่ยกลับมาเผชิญหน้ากับความกลัว เพื่อที่จะได้จัดการกับปัญหาต่างๆ ด้วยความกล้าหาญค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความกลัวเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียว วันนี้อุ่มได้สรุปเอาข้อดีของการเอาชนะความกลัวนะคะ มาให้พวกคุณสองข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ คือความกลัวเนี่ยจะทำให้พวกคุณได้กลับมายอมรับแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่ได้ดีมากขึ้นนะคะ อุ้มยกตัวอย่างของเรื่องความรักความสัมพันธ์ละกันเนาะค่ะ บางคนกลัวการถูกทิ้ง บางคนกลัวการอยู่คนเดียวนะคะ เอาล่ะ คุณอาจจะต้องกลับมาถามกับตัวเองนะคะ เมื่อ วันที่มีการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้อย่างไรนะคะ โดยที่คุณยังสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปด้วยความสุขความสนุกสนานต่อไปในชีวิตนะคะอืมแล้วก็อย่างที่สองค่ะ คือความกลัวจะทำให้พวกคุณได้รู้ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะอ่าอันนี้คืออุ่มยกตัวอย่างในเรื่องของการเรียนการทำงาน ไม่ว่าคุณมี passion อะไรนะคะ คุณอยากจะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ หรือสร้างอะไรที่มันเป็นของคุณเองนะคะอ่าก็ลองมาดูซิว่าเรานะคะจะจัดการกับความกลัวได้อย่างไร บางคนนะคะ บางคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ บางคนกลัวที่ว่าเฮ้ยฉันไม่มีความสามารถมากพอ ฉันจะทำมันได้จริงๆหรอนะคะอ่าหรือบางคนกลัวไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ เราลองกลับมาดูซิว่าเฮ้ยคุณกลัวเรื่องอะไรนะคะอ่าเพราะว่าความกลัวเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัวพิสูจน์ความตั้งใจจริงของคุณค่ะ ว่าคุณตั้งใจจริงกับงานของคุณมากน้อยแค่ไหน คุณอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำมากน้อยแค่ไหน เพราะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดคุณเนี่ยมัวแต่กลัวนะคะ เครียดแล้วก็กังวล เอาแต่คิดถึงเรื่องแย่ๆ เรื่องไม่ดีนะคะ วนเวียนคิดหรือคุยกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกแย่ๆอยู่อย่างนั้น มันยิ่งเป็นการเพิ่มพลังงานลบๆนะคะ แล้วก็ยิ่งจะดึงดูดเอาเรื่องแย่ๆ เรื่องลบๆ เข้ามาหาคุณเร็วขึ้น อย่าลืมว่ากฎของจักรวาลเป็นจริงเสมอค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะคือข้อสรุปสองข้อสั้นๆนะคะ ที่อุ่มได้รวบรวมเอามาให้กับพวกคุณ ว่าคุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากความกลัวได้อย่างไรนะคะ และพวกคุณล่ะพวกคุณสามารถที่จะจัดการกับความกลัวได้อย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์กันข้างล่างนะคะ อุ่มรออ่านอยู่ แล้วก็ทั้งนี้นะคะ ขอฝากเว็บไซต์ verb to help dot com เอาไว้ค่ะสำหรับคนที่รักในการพัฒนาตัวเอง อุ่มมีคำคมมีเรื่องสั้น แล้วก็มีแบบทดสอบย่อยๆ ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย